สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับสาระน่ารู้นะคะ กับเราสองคนค่ะในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะทุกวันนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยวันวันหนึ่งนี่คิดเยอะมาก
แล้วยังไงล่ะ
เรื่องดีเรื่องร้ายแง่บวกแง่ลบแต่เป็นไหมที่ทุกท่านเนี่ยอาจจะคิดแง่ลบมากกว่าแง่บวก
ค่ะ อ้าว
เพราะชีวิตมีเรื่องต้องคิดเยอะไง
ก็คิดในแง่บวกบ้างเปลี่ยนแปลงตัวเองซะบ้าง
เอ อ
จะคิดในแง่ลบอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะชีวิตนี้ก็แบบรู้สึกว่าย่ำแย่นะ
ไม่บางคนเครียดบางคนเครียดทำงานก่อนหนักเลี้ยงลูกไม่มีเงินส่งเงินเดือนไม่พอใช้ต้องส่งให้พ่อแม่อีกคือเหมือนชีวิตคิดลบทุกวันเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะพี่นุ๊กนิกวันนี้นะคะเราเลยมีเคล็ดลับ
ค่ะ อ่ะ อ่ะ นั่นน่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
การมาเปลี่ยนอารมณ์จากแง่ลบให้เป็นแง่บวกกัน
อือหือ
โหดีมากเลยนะคะบอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้นะว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไร
อืมจริงเป็นเรื่องจริงมาก
เหตุการณ์ร้ายเหตุ
ฮะ
<laughs> เหมือนมีประสบการณ์ยังไงก็ไม่รู้
ไม่มี เราไม่รู้อยู่แล้วว่าอนาคตที่เราจะเจอเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้
ถูกต้องถึงแม้งานที่เราทำอยู่อาจจะไม่มีอะไรสมมุตินะปรากฏมีเรื่องที่ต้องแก้ไขขึ้นมาใครจะไปรู้ได้เขาบอกว่าถ้าเราเจอเรื่องที่แบบไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นมาก่อนเลยเนี่ยเขาบอกว่าอย่างแรกเลยให้ตั้งสติ
นะคะ ใช่ค่ะ นั่น ตึง
มีสติรู้ระลึกรู้อย่าประมาท
ค่ะ
อันนี้ตั้งไว้ก่อนเลยนะเป็นสำคัญเลยนะเมื่อมีอะไรเข้ามากระทบความคิดแล้วก็อารมณ์ของเรานะคะควรใช้สติในการคิดพิจารณาสิ่งต่างๆเพื่อให้เราเท่าทันไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ที่ไม่ดีทั้งหลายแหละ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อใช้สต
ต้องควบคุมตัวเองอะไรประมาณนั้นเขาบอกว่ากำหนดอารมณ์และความรู้สึกของเรานะคะไม่ให้ส่งผลไปถึงการแสดงออกในทางที่ไม่เหมาะควรบางคนไงอารมณ์เสียเจอบ่อยขับรถอารมณ์เสีย
ิ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ใส่คนรอบข้างแบบด่าไปเรื่อยอะไรอย่างงี้มันไม่ได้นะคุณผู้ชม
ถูกต้องเลยนะคะ มีประสบการณ์ตรงอันนี้
ยังไงอะโดนด่าใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่โดนด่า
อ๋อไม่ได้โดนด่าหรอ
คือมีประสบการณ์ตรงคือคนที่บ้านเนี่ย
<laughs> ยังไง
ก่อนหน้านี้ค่ะยังไม่มีรถขับ
อ่า
พอเมื่อไม่กี่เดือนมาเนี้ยออกรถ
มาแล้วรถมาแล้ว
ปกติแล้วเนี่ยคุณพี่คนนี้เขาก็แบบเป็นคนดีร่าเริงพูดจาดีนั่นนู่นนี่มีอยู่มาวันหนึ่งนั่งรถไปกับเขา
แจ่มใส ยังไงน่ากลัวแล้วเนี่ย
นะคะ
<laughs> เริ่มกลัวแล้ว
<laughs> แบบเจอแบบคันข้างหน้าปาดซ้ายปาดขวาอย่างนี้มีคำสบถออกมาละ ซึ่งเราไม่เคยได้ยินคำเหล่านี้มาก่อนนึกออกไหม
ซะ <laughs> คือเขาเป็นคนที่ไม่น่าพูดคำหยาบว่างั้นเถอะ
ใช่ ไม่เคยไม่คิดว่าแบบจะมีคำนี้หลุดออกมาจากปากของเขาอะไรอย่างนี้
ออกมาเรื่อยๆไม่รู้ตัว <laughs> ไม่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวไงพี่นุ้งนิกแล้วอารมณ์เราก็เลยเปลี่ยนไปเลย
<laughs> เสียงอะไรเมื่อกี้ อ่ะจริง มันด้วยอารมณ์ไง ใช่ไหมคะอืม
หรือมีหลายๆอารมณ์นะคะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยแบบว่าหงุดหงิดเห็นคนอื่นได้ดีกว่าตัวเอง
ค่ะ อ่ะ รู้สึกว่าแบบ
รู้สึกเฮ้ยทำไมฉันไม่ได้ดีแบบเขาบ้างที่อายุเท่ากันเพิ่งเข้ามาทำงานเท่ากันอะไรอย่างนี้
โอ๊ย จริง นั่นน่ะสิทำไมอ่ะ
ซึ่ง เฮ้ยอันนี้ประสบการณ์ตรงอีกแล้วนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ โอเค
นี่ไงเราเลยจะมาบอกกันนะคะว่ามีอารมณ์อะไรบ้างที่สมควรแบบว่าเปลี่ยนซะเถอะ
อือฮึ อืม
จากแง่ลบให้เป็นแง่บวกนะคะเขาบอกว่าเชื่อเลยว่าอย่างแรกเนี่ยหลายคนชอบมีความอิจฉา
ค่ะ อ่า
เขาบอกว่าให้เปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงจูงใจไอ้ยะมันืดีขนาดนี้ต้องเล่ากันก่อนอาการนะคะคือหลายๆท่านเนี่ยเชื่อเลยว่าต้องเคยอิจฉาคนอื่นเขาบอกว่ายกตัวอย่างง่ายๆนะพี่นุ้งนิก
อ ม ค่ะ อืม อ่าอะไรดี
สมมุติมีเพื่อนเราอ้วนมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ลดน้ำหนักไปได้10 โล
ค่ะ
พอเราเห็นเราดันแบบ ชีวิตรู้สึกแย่รู้สึกเครียดทำไมฉันลดไม่ได้แบบเพื่อนบ้าง
อืม แล้วตัวเองอ้วนไหม
ทำไมเพื่อนฉันผอมคือเหมือนแบบว่าไม่ได้อ้วนเท่าเพื่อนคนนั้นไงแต่รู้สึกว่าทำไมเพื่อนฉันผอมแล้วสวย
อ่า อืม
ฉันเริ่มเครียดแล้วเขาบอกว่าความเครียดตรงนี้ทำลายระบบภูมิคุ้มกันนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วทำให้ระบบย่อยอาหารเราเนี่ยปั่นป่วนท้องมันเครียดไงมันแบบ
อืม หรือบางทีเนี่ยเวลาแบบมีสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตอะไรออกมาใหม่
เครียด
เพื่อนคนนี้ไปซื้อมาเลยไปต่อคิวซื้อมาฟึบใช้เป็นคนแรกในกลุ่มเอาแล้วไง
ถูกอิจฉาอีกว่าเขาไปรวยกว่าเราไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้
นั่นน่ะสิ กระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆอะไรอย่างงี้โอ้ยเดี๋ยวฉันจะไปเหมาที่นู่น
โอ้ยตาย
มิเลอร์มิเลอร์อย่างงี้
<laughs> เฮ้ยไม่เขาบอกให้เปลี่ยนนะพี่นุ้งนี้เขาบอกว่า
<laughs> ไม่ได้นะ อ๋อไม่ควรจะตามขนาดนั้นใช่ไหม
ถูกต้องเขาบอกว่าลองคิดก่อนวิเคราะห์ก่อนว่าทำไมเราถึงอิจฉา
ค่ะ อื
คิดก่อนดีๆนะทุกคนเขาบอกว่าให้ใช้เป็นแรงจูงใจในการทำสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะเช่นแบบที่เราบอกไปถ้าเราหงุดหงิดว่าทำไมเพื่อนฉันผอมกว่าฉัน10
ม ค่ะ ค่ะ
โล
อืม
อ้าวเราไปอิจฉาทำไมเราก็เปลี่ยนตัวเองสิ
อืม
เอาเวลาที่อิจฉาคนอื่นเนี่ยไปเปลี่ยนตัวเองดีกว่าเป็นแรงจูงใจผลักดันว่าโอเคเดี๋ยวจะผอมไม่ได้เหมือนเพื่อนเลยนะอะไรประมาณนี้หรือว่าเรื่องกระเป๋าซื้อของเนี่ยก็เก็บตังค์สิ
อื ม ค่ะ อ่าฮะ นั่นน่ะสิ
เราคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะนะคะ
ลองเปลี่ยนดู
โอกาสมันเป็นของใครของมันอยู่ที่ว่าจะมาหาคนไหนก่อนเท่านั้นเอง
ถูกต้อง ถูกต้องพยายามต่อไปนะคะ
ใช่ไหม เอ อ
มาความรู้สึกต่อไปก็บอกว่าให้เปลี่ยนความกลัวเป็นผลงาน
มา
คืออาการเนี่ยประมาณว่าอายเครียดต้องไปพูดต่อหน้าคนเยอะๆต้องไปขยายงานแบบว่ากลุ่มใหญ่ๆต้องไปงานเลี้ยงคนเดียว
อือฮึ ค่ะ ไม่เคยพูด ไม่เคยพูดกับใครเลย
ไม่เคยพูดกับใครเลยเครียดมาก
จะออกไปทำยังไงดี
ถูกต้องเขาบอกว่าอันนี้นะคะจะทำให้คอร์ติซอลหรือว่าอะดรีนาลีนเนี่ย
อ่า ค่ะ
ทำไปกระตุ้นเนี่ยให้ความดันโลหิตเราสูงขึ้น
เออ
ร่างกายก็ยิ่งย่ำแย่ขึ้นใช้งานหนักขึ้นนะคะวิธีเปลี่ยนยังไงดีพี่นุ่งนิก
เออ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนนะในส่วนของฮอร์โมนความเครียดสะสมต่างๆนะคะต้องหยุดยั้งมัน
ฮะ
เออ <laughs> หยุดยั้งมันเลยห้ามวิตกกังวล
อ่ะหยุดหยุด อ่ะ
ห้ามเครียดคือค่อยๆแบบคลายๆจากความแบบกลัวแล้วก็วิตกกังวลเนี่ยค่อยๆคลายเครียดเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตามแต่นะอย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไรถ้าสมมติว่า ไปเจอพบปะผู้คนไม่รู้จะทำยังไงดีเขาบอกว่ามีวิธีง่ายๆค่ะให้นวดฝ่ามือข้างใดข้างหนึ่ง
เครียด อ่ะ
ด้วยนิ้วโป้งของมือฝั่งตรงข้าม
อย่างนี้ป่ะพี่นุ่งนิก
ประมาณนี้ฟึบปึ๊บปึ๊บนวดไปนะคะก็จะไปกระตุ้นจุดของมันนะคะก็เป็นแหล่งรวบรวมอารมณ์ต่างๆความรู้สึกต่างๆนะคะนวดสัก 2-3 นาทีคุณผู้ชมนะคะเพื่อช่วยให้พลังงานหายปั่นป่วน รู้สึกหายปั่นป่วนหรือยัง
หายเครียดแล้วง่วงแล้วง่วงแล้ว
นี่เคลิ้มแล้วจะง่วงใช่ไหม
หายเครียดแล้วง่วงแล้วเนี่ย
นะคะเขาก็จะบอกว่ามีรู้สึกว่าแบบมีพลังวังชาตอบสนองกับสิ่งต่างๆได้ดีมากขึ้น
อืม ค่ะ ลองทำดูลองทำดูเผื่อ
นะคะ ลองทำดูนะอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้
จะได้คลายเครียด
นะคะอีกข้อหนึ่งค่ะเขาบอกว่าให้เปลี่ยนแปลงนะคะจากความโกรธค่ะเป็นแรงงาน
อืม ฮะ
นะเป็นแรงงานที่ต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ
<laughs> อย่าผิดกฎหมายนะ
คะ การศึกษาวิจัยนะคะแสดงให้เห็นว่าคนที่โกรธนะคะมีแนวโน้มว่าจะหัวใจวาย
ฮะ
มากกว่าคนอื่นนะคะกว่า 2.7 เท่าด้วยกัน
อยู่ดีก็หัวใจวายแบบเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ตายแล้วอืม
นะคะ ใช่นะคะแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงนะคะในการเกิด เส้นเลือดในสมองแตกได้ง่ายคือเครียดไง
หยุดโกรธเถอะ
นะคะ
ขอร้อง
ง่ายๆคือเปลี่ยนนะคะแล้วก็ใช้สตินะใช้สติให้มากอย่าใช้อารมณ์
โอ้มัน ก่อนสตาร์ทนะโอ้
ใช้สติ
ก่อนสตาร์ทคุณผู้ชมมันไม่ดีเราไปทำให้คนอื่นเห็นเขาก็เห็นเราเป็นคนไม่ดีไปแล้วถ้าเราใช้อารมณ์เป็นใหญ่อืม
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะเป็นเรื่องที่เราแบบแนะนำมาแล้วก็สามารถทำได้ง่ายมากๆเลยยังไงฝากถึงคุณผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ เนอะ